กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก กรณีเอนโซ เฟร์นันเดส กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาของเชลซี ได้ออกมาไลฟ์สดร้องเพลงเหยียดนักเตะทีมชาติฝรั่งเศส ระหว่างการฉลองแชมป์โคปาอเมริกา 2024 บนรถบัส โดยจากเหตุการณ์นี้ค่ะทำให้ผู้เล่นชาวฝรั่งเศสของทีมเชลซี ต้นสังกัดเดียวกับเอนโซ ตัดสินใจ unfollow อินสตาแกรมของเขา อาทิ มาโลกุสโต อักเซล ดิซาซี และเวสลีย์ โฟฟานา ขณะที่สหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสได้ยื่นเรื่องร้องต่อสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่าให้ลงโทษนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาที่อยู่บนรถบัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็มีนักเตะบางส่วนที่ไม่ได้เดินทางไปกับรถบัสคันดังกล่าว เช่น ลีโอเนล เมสซี่ นิโคลัส โอตาเมนดี อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เอมิเลียโน มาร์ติเนส ลาตาโล มาร์ติเนส และคูเลียน อาวาเลส ล่าสุดค่ะหลังโดนถล่มอย่างหนัก เขาได้ออกมาโพสต์ขอโทษถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว โดยระบุว่า ผมอยากจะขอโทษอย่างจริงใจสำหรับวิดีโอที่โพสต์บนช่องอินสตาแกรมของผม ระหว่างการฉลอง เพลงนี้มีภาษาที่ไม่เหมาะสมอย่างมาก และไม่มีข้อแก้ตัวใดๆสำหรับคำเหล่านี้ ผมยืนหยัดต่อต้านการเลือกปฏิบัติในทุกรูปแบบ และขอโทษที่ติดอยู่ในการฉลองแชมป์โคปาอเมริกา โดยวิดีโอนั้น ช่วงเวลานั้นคำพูดนั้นไม่ได้สะท้อนถึงความเชื่อ หรือบุคลิกของผม ผมขอโทษจริงๆ